แล้วเนาะ คนฟังธรรมะแล้วไม่รู้จักภพนี่ปฏิบัติไปไหนไม่รอดนะ ปฏิบัติธรรมมาเป็น10 ปี 20 ปีแต่ไม่รู้จักภพถ้าไม่รู้จักภพนี่ตกลงมี สติปัฏฐานหรือยัง สัมมาญาณก็ไม่มีตาในก็ไม่มี แล้วมีอะไร ก็มีแต่โวยวาย <laughs> ยึดดีถือดี คิดว่าเจ้าของถูกคิดว่าเจ้าของดีคิดว่าเจ้าของเลิศ <coughs> คิดว่าเจ้าของ ที่หนึ่ง บางทีแค่ไปนับถือเฉยๆไปนับถือ อย่างคนนับถือวัดป่าอย่างเงี้ยเพราะสำคัญว่าวัดป่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วัดป่าไม่ดูฤกษ์วัดป่าไม่ ไอ้โน่นไอ้นี่แต่เวลาเจริญพุทธมนต์โอ้โหจ่อเลย ในสายศีลไม่มี ในสายศีลไม่มีไม่ถูก